นั่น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 โอ้คึกใหญ่เลย คึกใหญ่เลยโมโหใคร หูตั้งตาผึ่งเข้า โอ้ โมโหพี่ยายไหมเหรอคะ โมโหพี่ยายไหมใช่ไหมคะ เอาเลย ลูกก็จะเลี้ยงของก็จะขายโอ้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 ย ไหนน้องกะเพราคะ แม่กำลังเตรียมของส่งให้ลูกค้าอยู่จ้า ไหนน้องกะเพราคะ พี่ยายไหมพี่ยายไหมอันนั้นกับพี่ยายไหมลูกโอ้ดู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  เอาเล่นกันยายไหมเบาๆกับน้องลูกออกมายายไหมไม่เล่นด้วย อ่ะเดินเดินเดินเอาไปหาไทเกอร์ไป ไปหาไทเกอร์ไป ดูน้องหน่อย เอาเหรอไอ เอ๊ก็ยีแพ็คของส่งให้ลูกค้าค่ะคุณยายไหม แพ็คเธอส่งไปด้วยเอาไหมเอาไหมไปลงบ้านใคร หายายไหม ไปไหม เห็นไม่ได้เลยกับลังเนี่ยพวกเธอเนี่ยฮะ เอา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  กำลังเตรียมกุ้งแห้งค่ะ เอาด้วย ปลาอินทรีเป็นแพ็คแบบนี้ก็มีนะคะ ค่ะ แพ็คอย่างเงี้ย โอ้ย เข็ดไปซะหมด โอ๊ยอะไร แพ็คหนึ่งก็ประมาณเกือบ600 กรัมนะคะ ใครซื้อครบ 4,000 บาทเดี๋ยวแถมยายไหมไป <laughs> หายายไหม ดูไอ้หนูดาวหนูดาวนี่ร้ายจริงๆเลย เสียงกระโดดโครมครามนึกว่าใครไอ้หนูดาวนี่เอง นี่ขนาดสามขานะหนูดาวนะ ใครซื้อครบ 4,000 บาท แถมยายไหมไปครับ <coughs> น้องกะเพราไปกินอาหารเม็ดเริ่มกินอาหารเม็ดเป็นแล้วช่วงนี้ ดูไทเกอร์ เกอร์เกอร์ หล่อจุงนี่ สามสี <laughs> ลูกไอ้รวย แม่งไปไหน จุ๊บจับจุ๊บจับ